เดิมทีเดียวเนี่ยในหลวงรัชกาลที่4ครับท่านตั้งใจจะบวชแค่ตามประเพณีเฉยๆจะบวชสักพรรษาหนึ่งก็จะสึกครับในเมื่อตั้งใจว่าจะบวชตามประเพณีนะครับก็เลยอยากจะเคร่งครัดหน่อยอยากจะไปอยู่วัดที่เป็นกรรมฐานหน่อยก็เลยเลือกว่าอยากจะไปอยู่ที่วัดสมรายครับวัดสมรายเนี่ยปัจจุบันคือชื่อว่าวัดราชาธิวาสนะครับอยู่แถวแถวเทเวศนะครับวัดสมรายถือว่าเป็นวัดป่านะครับลักษณะของวัดป่าต้องห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ500ชั่วขาธนูคือเอาธนู500ก้านเนี่ยมาเรียงต่อกันนะครับมีลักษณะเป็นวัดป่าแล้วก็ อยู่ทำไมนะครับในคราวที่อยู่เนี่ยอยากจะไปเรียนวิปัสสนาครับ คำว่าวิปัสสนาในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้มุ่งเอามรรคผลนิพพานแต่วิปัสสนาในยุคสมัยต้นกรุงเนี่ยเขาอยากจะเอาความเครื่องรางของขลังปลุกเสกเลขยันต์อยู่ยงคงกระพันเพื่อมันเป็นศาสตร์สำคัญที่ใช้ในการรบทัพจับศึกครับ ในคราวที่บวชเนี่ยก็บวชวัดพระแก้วเนาะแต่ว่าอุปัชฌาย์ของในหลวงร.4ก็คือสังฆราชใช่ไหมครับสังฆราชอยู่ที่วัดมหาธาตุจะเป็นวัดสำคัญที่พระสังฆราชจะอยู่กันนะครับเดิมทีเดียวสังฆราชอยู่วัดไหนก็ตามต้องแห่มาที่วัดมหาธาตุหลายคนก็จะเถียงว่าเอ้าสังฆราชองค์แรกเนี่ยอยู่วัดระฆังไม่ใช่เหรอในยุคนั้นวัดมหาธาตุยังไม่ได้สร้างครับ แต่ภายหลังบางองค์อยู่วัดราชบูรณะในช่วงนั้นวัดมหาธาตุกำลังซ่อมพอดีครับ เดิมทีเดียวในยุคต้นกรุงสังฆราชองค์ไหนจะได้รับพระองค์ไหนจะได้รับการตั้งเป็นสังฆราชเนี่ยจะให้มาอยู่ที่วัดมหาธาตุนะครับเพราะว่าต้องเข้าไปถวายการสอนในวังด้วยนะครับถึงเวลาไปทำอะไรที่วัดมหาธาตุเมื่อไปบวชเนี่ยก็ไปทำอุปัชฌายวัตรดูแลท่านอยู่3วันแล้วค่อยย้ายไปอยู่ที่วัดราชาครับเมื่อไปอยู่ที่วัดราชาเนี่ยอยู่ไปได้จน15วันเมื่อบวช ในหลวงรัชกาลที่2สวรรคตครับ เมื่อสวรรคตแล้วกลุ่มขุนนางดันไปสนับสนุน กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับขุนนางควบคุมกรมท่าขึ้นมาไม่ใช่ขุนนางเป็นพระราชวงศ์ซึ่งควบคุมดูแลกรมท่าครับเราอาจจะเคยได้ยินสีกรมท่าเนาะสีกรมท่าคือสีน้ำทะเลครับเพราะฉะนั้นกรมนี้จะดูแลเกี่ยวกับการค้าทางทะเลออกจากอ่าวไทยเลี้ยวซ้ายเป็นกรมท่าซ้ายไปค้าขายกับจีนออกจากอ่าวไทยเลี้ยวขวากรมท่าขวาไปค้าขายกับแขกครับเพราะฉะนั้นส่วนสำคัญของในหลวงร.3เนี่ยท่านทำงานมาก่อนท่านเป็นพี่แต่ว่าท่านแค่เป็นลูกพระสนมท่านเป็นลูกเจ้าจอมมารดาเฉยๆนะครับในขณะที่ในหลวงร.4เป็นอุภโตสุชาติก็จริงแต่ขุนนางไม่หนุนน่ะ ก็เลยต้องบวชเป็นพระครับ เมื่อบวชเป็นพระก็เลยอยู่ที่วัดราชาไปจนตลอดพรรษาครับ ตั้งใจจะเป็นพระที่ดีแล้วแต่ อยากจะบวชให้ดีก็เลยไปศึกษาข้อวัตรต่างๆแล้วรู้สึกว่า ตัวเองเป็นเด็กที่เป็นพระอายุ 20 พรรษาใหม่ๆแต่เขาอ่านบาลีได้ครับ ในหลวงร.4 อ่านบาลีได้ตั้งแต่ก่อนที่จะบวชครับ และท่านเขียนขอมได้ในสมัยก่อนเวลาเขียนอักษรทางภาษาบาลีเนี่ยครับจะใช้อักษรขอมเป็นหลักจะเห็นว่าเวลาสักยันต์ใช่ไหมครับจะไม่มีใครสักยันต์ภาษาไทยแต่จะใช้อักษรขอมเป็นหลักเพราะว่าเมื่อก่อนอะไรก็ตามซึ่งเป็นข้อความบาลีใช้ขอมเป็นหลักครับท่านอ่านขอมได้ท่านอ่านบาลีได้ท่านก็เลยมานั่งอ่านพระวินัยครับ ในพระไตรปิฎกเนี่ยมันจะมีอยู่3หมวดเนอะวินัยสุตตันตปิฎกแล้วก็อภิธรรมปิฎกเริ่มต้นต้องศึกษาศีลวินัยก่อนครับแล้วพบว่าที่เขาเขียนไว้กับที่ปฏิบัติเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วไปถามครูบาอาจารย์ในวัดก็ตอบแล้วให้ทำความเข้าใจไม่ได้ท่านเลยพูดเอาไว้ครับในความทรงจำของกรมพระยาปวเรศว่าลัทธิสมณะนั้นมากวุ่นวายไปด้วยสัมโมหวิหารนะครับเหมือนยืมจมูกท่านมาหายใจจะพูดจาอันใดก็อ้างคติเช่นอาจินกัปปิกาคือพูดเหมือนเดิมๆเป็นอาจินทำตามๆกันมาเป็นอาจินถือตามครูบาอาจารย์เป็นอาจินไม่เอ๊ะมั่งเลยเหรอไม่สงสัยมั่งเลยเหรอเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเรากลับไปอยู่วัดมหาธาตุไหมเมื่อออกพรรษาครับ เมื่อมาเรียนหนังสือก็ยังรู้สึกว่า ทำความเข้าใจไม่ได้นะ ในภาพเนี่ยเป็นที่วัดมหาธาตุครับก็มีครูบาอาจารย์ต่างๆมากมายท่านเคยคิดจะสึกบ้างไหม ท่านคิดจะสึกนะครับเมื่อบวชใหม่ๆ ท่านรู้สึกว่าเมื่อปฏิบัติเป็นพระไปแล้วอะปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยไม่ได้ฉันอ่านเองฉันทำความเข้าใจเองแต่มันไม่ถูกนะในพระวินัยจะบอกว่าถ้าเราต้องการจะถือธุดงควัตรมันจะมีผ้าแค่3ผืน แต่วิธีการนุ่งห่มแบบพระกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันจะมีผ้านุ่งเป็นสบงผ้าคลองเป็นจีวรมีผ้าพาดไหล่เป็นสังฆติและมีผ้ามัดอกเพิ่มมาอีกผืนหนึ่ง มันก็4สิ มันก็เกินสิ แล้วมันจะเป็นไตรจีวรได้ยังไง ถามใครก็ไม่เก็ตถ้ารู้สึกว่าเมื่อปฏิบัติดีไม่ได้ถูกต้องไม่ได้ก็เลยไปอธิษฐานต่อหน้าพระองค์นี้ครับคือพระศรีสรรเพชญที่วัดมหาธาตุครับบอกว่าถ้าฉันบวชต่อไปเนี่ยแล้วฉันปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยไม่ได้เนี่ยก็จะขอสึกภายใน3วัน7วันนะครับถ้าไม่ได้ยินว่าถ้าไม่ได้มีใครที่มาช่วยแก้ไขข้อสงสัยในใจเนี่ยก็จะคิดว่าศาสนาวงศ์สิ้นแล้วจะสึกไปเป็นฆราวาสไปรักษาศีล5ศีล8ตามสมควร คิดจะสึกนะครับ